เอาละค่ะกลับเข้ามาสู่ในช่วงสุดท้ายนะคะกับข่าวสุดสัปดาห์ประจำวันนี้นะคะและแน่นอนค่ะวันนี้เรามีแขกรับเชิญเข้ามายังรายการของเรานะคะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เราต้องบอกว่าชาวจังหวัดนครราชสีมาของเราต้องไปร่วมกันอย่างแน่นอนแต่ก่อนอื่นค่ะขอต้อนรับนะคะท่านเอกภพโตมรศักดิ์นะคะนายกเทศมนตรีตำบลหัวทะเลเข้าสู่รายการของเราสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะต้องบอกว่ายินดีต้อนรับแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับการให้เกียรตินะคะมาร่วมพูดคุยกับ
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ครับ
168 Cable TV ของเรานะคะก่อนอื่นต้องเรียนถามท่านนายกก่อนนะคะว่า
ครับด้วยความยินดีครับ ครับ
เทศบาลตำบลหัวทะเลนะคะจะมีการจัดกิจกรรมซึ่งอย่างที่เราเห็นที่มีทั้งเสื้อมีทั้งธงตรงนี้เราเรียกกิจกรรมนี้ว่ากิจกรรมอะไรคะ
ครับในชื่อของกิจกรรมก็คือ 1984 ทำดีเพื่อแม่นะครับ
ค่ะ
ในความหมายของสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ1ก็คือ1ในดวงใจของพวกเราประสบนิกรชาวไทยทุกๆคนนะครับ
ค่ะ
9ก็คือในรัชสมัยนะครับรัชกาลที่9พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับภูมิพลอดุลยเดชนะครับแล้วก็84ก็คือพระชนมายุของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับ
ค่ะ
ที่ในปีนี้เป็นปีมหามงคลที่พระองค์ท่านนั้นทรงมีพระชนมายุครบ7รอบ
ค่ะ
84พรรษาครับ
ก็ต้องบอกว่าการตั้งชื่อโครงการ 1984
ครับ
ทุกตัวเลข
ครับ
มีความหมาย
ใช่ครับ
นะคะที่ทางเทศบาลตำบลหัวทะเลเองได้มีการเขาเรียกว่ามีการตั้ง ความการริเริ่มการทำโครงการนี้ด้วยที่เราจะ ถวายแด่ทั้งพ่อและแม่ของแผ่นดินของเราถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับครับ
ทีนี้ในรูปแบบของการจัดกิจกรรมล่ะคะเป็นลักษณะของการจัดกิจกรรมประเภทไหนคะ
ครับก่อนอื่นผมขออนุญาตนำเรียนนะครับว่าในกิจกรรมตรงนี้นะครับไม่ใช่เป็นกิจกรรมของเพียงเทศบาลตำบลทะเลนะครับแต่เป็นส่วนหนึ่งที่ทางจังหวัดนะครับโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านวิเชียรจันทรโณทัยนะครับซึ่งท่านก็ได้เป็น
ค่ะ อืม
นะครับแม่งานหลักนะครับที่ให้คำแนะนำกับทางเทศบาลแล้วก็เราได้ร่วมมือกับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับแล้วก็เทศบาลนครราชสีมาแล้วก็สำนักงานการกีฬาและท่องเที่ยวนะครับจังหวัดนครราชสีมาครับ
ค่ะ ค่ะ
รวมไปถึงชมรมนายกอบท.อำเภอเมืองนะครับในการจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาครับ
อืม ค่ะก็คือร่วมกันทั้งจังหวัดแต่เพียงแค่ว่าทำไมถึงได้เป็นทางเทศบาลตำบลหัวทะเลเป็นผู้ดำเนินการตรงนี้คะ
ใช่ครับ ครับก็สืบเนื่องจากในปีที่ผ่านมานะครับเทศบาลเราได้มีการจัดกิจกรรม 988 นะครับทำปั่นเพื่อพ่อนะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราคิดว่าจากประสบการณ์การจัดกิจกรรมปั่นจักรยานในปีที่ผ่านมานะครับเพื่อถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตรงนั้นนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นสิ่งหนึ่งเราคิดว่าเราน่าจะมีการต่อยอดและผมเชื่อมั่นว่าพี่น้องทั้งชาวจังหวัดนครราชสีมาเองหรือว่าต่างจังหวัดเองเนี่ยนะครับมีความรักในสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่แล้วนะครับดังนั้นเราคิดว่า
ค่ะ
จังหวัดของเราเนี่ยน่าจะมีกิจกรรมสำคัญนะครับโดยเฉพาะยิ่งปีนี้เป็นปีมหามงคลอย่างยิ่งเลยนะครับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นนะครับทรงเสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัตินะครับครบ
ค่ะ
70 ปี แล้วก็เป็นปีที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับทรงเสด็จทรงมีพระชนมายุนะครับ7 รอบ 84 พรรษานะครับดังนั้นผมเชื่อว่าในโอกาสอันสำคัญในปีมหามงคลยิ่งอย่างนี้นะครับเราไม่ควรพลาดโอกาสในการที่จะจัดกิจกรรมนะครับเพื่อให้พี่น้องประสบนิกรชาวไทยนั้นได้มาร่วมกันในการแสดงออกถึงความจงรักภักดีครับ
ค่ะ ค่ะจริงๆแล้ว วัตถุประสงค์ก็คงจะท่านนายกคงนำเรียนไปเมื่อสักครู่แล้วนะคะแต่ทีนี้ต้องมาถามย้อนกลับไปสักนิดนึงค่ะท่านนายกจากที่ท่านนายกบอกว่าก่อนหน้านี้เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับในเรื่องของการจัดกิจกรรมในช่วงของวันพ่อมาแล้ว
ครับ ครับ ใช่ครับ
feedback ของการเข้าร่วมกิจกรรมเป็นยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆสำหรับการจัดกิจกรรมวันพ่อเมื่อปลายปีที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
ในความตั้งใจเราก็คิดว่าน่าจะมีคนมาร่วมสัก 988 คนตามตัวเลขที่เราได้ตั้งไว้นะครับแต่พอ
ค่ะ
เอาเข้าจริงนะครับก็มีคนมาร่วมถึงเกือบ 1,500 คน
โอ้โห
นะครับ
<laughs> ก็คือจริงๆเราตั้งเป้าเอาไว้ในจำนวนหนึ่งแต่ผลที่ได้รับกลับมาก็คือพี่น้องประชาชนทั้งจังหวัดนครราชสีมาหรือแม้แต่กระทั่งจังหวัดใกล้เคียงที่รู้ว่ามีการจัดกิจกรรมในเรื่องของการปั่นเพื่อพ่อ
ครับ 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 ครับ
ก็มากันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว
ใช่ครับ
มันก็เลยทำให้เรามีกำลังใจ อีกขั้นหนึ่งที่จะมาร่วมกันนะคะที่จะจัดในช่วงของ
ใช่ครับ ถูกต้อง ครับ
กิจกรรมทำดีเพื่อแม่ในครั้งนี้เกิดขึ้น
ใช่ครับ
นะคะทีนี้ต้องเรียนถามอีกสักนิดนึงนะคะเกี่ยวกับในส่วนของกิจกรรมนี้เราจะจัดขึ้นในวันที่เท่าไหร่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงในส่วนของ ตัวของกิจกรรมเองค่ะท่านนายกคะ
ครับ ก็กำหนดการในการจัดกิจกรรมโครงการ 1984 ทำดีเพื่อแม่นะครับกำหนดไว้ในวันอาทิตย์ที่ 28 สิงหาคมนะครับ ครับ
ค่ะก็คือวันเสาร์ที่
วัน
วันอาทิตย์ที่ 28 นะคะก็ถือว่าเป็นวันดีๆเนื่องจากว่าวันอาทิตย์เนี่ยก็คือวันหยุดพักผ่อนของใครหลายๆคนอยู่แล้วนะคะแล้วก็ในช่วงเช้าเราก็จะมีการปั่นจักรยานเพื่อที่จะ
อาทิตย์ที่ 28 ครับครับ ใช่ครับครับ
เขาเรียกว่ารวมดวงใจของชาวจังหวัดนครราชสีมานั่นเองนะคะทีนี้รูปแบบของกิจกรรมล่ะคะมีอะไรตั้งแต่ในช่วงของการ
ใช่ครับครับ
จะเข้าร่วมจะต้องทำอย่างไรบ้างคะ
ครับสำหรับกิจกรรมหลักๆนะครับในโครงการ 1984 ทำดีเพื่อแม่นะครับกิจกรรมแรกก็คงจะเป็นในเรื่องของการที่เราจะได้เดินรอยตามพระราชสวนีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับในเรื่องของการ รักธรรมชาตินะครับในการสร้างป่าให้เกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะยิ่งผมเชื่อว่าในสังคมที่ไม่ว่าจะเป็นนะครับในชนบทหรือโดยเฉพาะยิ่งสังคมเมืองเนี่ยทุกวันนี้นะครับสภาพแวดล้อมมันเริ่มเปลี่ยนไปมาก
อื ม ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นถ้าเราจะมาสร้างป่าให้เกิดขึ้นในชุมชนในสังคมเมืองเนี่ยผมคิดว่ามันจะเป็นปอดที่สำคัญนะครับในการที่จะฟอกอากาศนะครับแล้วก็จะทำให้ในเรื่องของภาวะโลกร้อนเนี่ยเราได้มีส่วนร่วมกันนะครับเพราะฉะนั้นในกิจกรรมแรกก็คงจะเป็นการปลูกป่าเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรตินะครับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับแล้วก็รวมไปถึงเรื่องการดำเนินรอยตามพระสวนีของพระองค์ท่านครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วได้ข่าวมาว่าในกิจกรรมของการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรตินี้เราได้ใช้
ครับ
ต้นกล้าหรือว่าต้นไม้ที่จะปลูกทั้งสิ้นตามตัวเลขของชื่องานด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
โอ้โหตรงนี้แล้วเรานำ ในส่วนที่เป็นพันไม้เป็นพันไม้ชนิดไหนบ้างคะท่านนายก
ครับก็จะเป็นพันไม้ก็คือต้นยางนานะครับแล้วก็จะมีในส่วนของต้นเหลืองปียธรนะครับต้นคูนต้นราชพฤกษ์นะครับแล้วก็มีต้นสะเหลาครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ครับ ซึ่งเราก็จะปลูกให้เป็นแนวของถนนนะครับ
ค่ะ
ว่าในถนนช่วงนี้นะครับก็จะเป็นดอกมาเป็นสีเหลือง
ค่ะ
อีกช่วงหนึ่งออกมาก็จะเป็นสีออกม่วงนะครับครับ
อ๋อก็คือมีการคำนวณเอาไว้แล้วว่าถ้าหากว่าต้นไม้เนี่ยเติบโตขึ้นมาด้วยความอุดมสมบูรณ์แล้วเวลาที่เขาออกดอกออกมาแล้วเนี่ยจะมีดอกเป็นสีไหนอะไรยังไงเพื่อเพิ่มความสวยงามและที่สำคัญก็คือเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับเมืองของเราด้วยเช่นเดียวกัน
ครับ ใช่ครับ
นะคะแล้วก็ถัดมาจากกิจกรรมในส่วนของการปลูกป่าแล้วนะคะก็จะเข้าสู่ในส่วนของการปั่นจักรยานแล้วทีนี้การปั่นจักรยานอย่างที่เราเห็นอันนี้เป็นธงที่
ครับ
เป็นสัญลักษณ์นะคะของงานในวันนั้นเลยนะคะแต่สาระสำคัญอยู่ด้านหลัง
ครับ ใช่ครับ <chuckles> ครับ
<laughs> อันนี้ก็คือเสื้อ
เสื้อครับ
เป็นเสื้อนักปั่นนะคะเป็นเสื้อปั่นจักรยานเพราะว่าด้านหลังเนี่ยถ้าใครปั่นจักรยานนะคะคุณผู้ชมจะรู้ว่าจะมีเป็นกระเป๋าอยู่ด้านหลังเพื่อที่จะเอาไว้ใส่สัมภาระนะคะแต่ทีนี้ในเรื่องของเสื้อ
ใช่ครับ กระเป๋าด้านหลังใช่ครับ
ทำไมอย่างแรกสีฟ้าก็คงจะหนีไม่พ้นวันแม่แห่งชาติก็คงต้องเป็นสีฟ้าทีนี้ในเรื่องของการที่เราจะเข้าร่วมกิจกรรมและได้เสื้อตัวนี้ไปจะต้องทำยังไงบ้างคะท่านนายก
ใช่ครับ ครับ ครับก็นะครับท่านที่จะเข้าร่วมกิจกรรมปั่นนะครับก็คือสมัครนะครับสมัครได้ที่สำนักงานเทศบาลนะครับหรือ
ค่ะ ค่ะ
ท่านอาจจะเข้าไปยัง Facebook นะครับของโครงการ 1984 ทำดีเพื่อแม่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
เพื่อสมัครผ่านทางโลกโซเชียลมีเดียตรงนี้นะครับ
ค่ะ
โดยท่านนี้ครับค่าสมัครจำนวน300 บาทนะครับแต่ท่านจะได้รับเสื้อนะครับซึ่งจริงแล้วเนี่ยเสื้อตัวนี้เนี่ย
อืม ค่ะ มูลค่าไม่ต่ำกว่า500ดิฉันขอเดา
ครับ จริงๆแล้วนะครับประมาณเกือบ800 บาทประมาณ800
<laughs>
บาทได้
เพราะว่าจับดูเนื้อผ้าแล้วดีมากนะคะเพราะว่าหลายคนถามว่าเอ๊ะทำไมดิฉันทราบเราจัดกิจกรรมปั่นจักรยานบ่อยมากเพราะฉะนั้นเสื้อตัวนี้ราคาต้นทุนประมาณสัก
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
700-800 แต่ว่าคุณลงทะเบียน300
ถูกครับ
บาทคุณจะได้รับเสื้อตัวนี้ไปทันทีเป็นที่ระลึกในส่วนของการปั่นจักรยานด้วยนะคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
อ้าวแล้วก็ในส่วนของการสมัครก็คือสมัครได้ผ่านทาง ที่เทศบาลด้วย
ที่เทศบาลได้ด้วยครับ
แล้วก็ที่ Facebook ด้วย
ครับ
นะคะในส่วนของหน้างานล่ะคะท่านนายกสามารถสมัครได้ไหมคะ
ครับก็สามารถสมัครได้ครับในเช้านะครับเช้ามืดวันที่28นะครับ
ค่ะ
ที่เป็นวันงานครับ
เราตั้งเป้าไว้ไหมคะว่าในกิจกรรมครั้งนี้เนี่ยจะมีผู้ที่มาลงทะเบียนหรือว่ามาร่วมกิจกรรมกับเรามากน้อยเพียงใดคะ
จริงๆเราก็ตั้งเป้าไว้อยู่ที่ตัวเลขนี่แหละครับ
ตัวเลข
1984 นะครับแต่เนื่องจากว่าพี่น้องประชาชนนะครับให้ความสนใจที่อยากจะมาร่วมกิจกรรมนะครับเพราะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ผมเชื่อว่านะครับ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับเป็นที่รักของประสงค์นิกรชาวไทยนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วพวกเราเองก็อยากจะมีส่วนร่วมกันในการที่จะมารวมพลังนะครับแสดงออกถึงความจงรักภักดี
ค่ะ
นะครับแล้วก็มาร่วมกันในการที่จะเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
คนที่สมัครเข้ามาเนี่ยนะครับแม้กระทั่งจากภาคใต้เอง
ก็มี
จังหวัดยะลาก็มีฮะสุราษฎร์ธานีก็มีครับนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องชาวไทยในแต่ละภาคก็ร่วมเข้ามานะครับพี่น้องจากจังหวัดบุรีสุรินทร์นะครับบุรีรัมย์สุรินทร์หรือชัยภูมินะครับก็มีมาครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ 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 ก็คือตอนนี้ในเรื่องของการดำเนินการต้องขออนุญาตเรียนถามท่านนายกตั้งแต่ที่เราริเริ่มโครงการว่าเราจะทำในส่วนที่เป็นกิจกรรมตรงนี้
ครับ
นะคะเราได้มีการดำเนินการมาแล้วนะคะนั่นก็คือในช่วงของการแถลงข่าวแล้วก็ดำเนินการเกี่ยวกับในส่วนของการประชาสัมพันธ์เราได้ดำเนินการตั้งแต่เริ่มต้นมาจนถึงทุกวันนี้เนี่ยนะคะตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ไปแล้วสำหรับในเรื่องของการประชาสัมพันธ์แล้วก็กิจกรรมอะไรที่เราได้มีการดำเนินการมาแล้วบ้าง
ครับ ครับ ครับก็กิจกรรมแรกก็คงเป็นในเรื่องของการแถลงข่าวนะครับ
ค่ะ
เพื่อให้ทางพี่น้องสื่อมวลชนนะครับได้ช่วยประชาสัมพันธ์นะครับรวมไปถึงในโลกของโซเชียลมีเดียเราก็ได้มีการประชาสัมพันธ์ผ่านไปยังสมาคมจักรยานนะครับต่างๆทั่วทั้งประเทศนะครับแล้วก็
ค่ะ
รวมไปในส่วนของท้องถิ่นนะครับที่ได้มีการประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็ต้องขอบพระคุณนะครับไปยังสื่อทุกแขนงนะครับที่
ค่ะ
ได้ช่วยประชาสัมพันธ์ในกิจกรรมที่เราจะได้มีส่วนร่วมกันนะครับก็อยากจะเรียนว่าในกิจกรรมตรงนี้นะครับเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ พวกเราทุกคนนะครับได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพในการจัดกิจกรรมนะครับไม่ได้ว่าเป็นเทศบาลหัวทะเลนะครับแต่ผมเชื่อว่าเป็นกิจกรรมของพวกเราทุกคนชาวไทยครับที่จะได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะทีนี้มาพูดถึงในตัวกิจกรรมกันบ้างนะคะเราได้พูดคุยกันมาในระยะหนึ่งแล้วสำหรับหนึ่งละ โครงการนะคะการสมัครจะต้องสมัครแบบไหนอย่างไรค่าสมัครเท่าไหร่หลายคนอยากทราบถึง ระยะทางสำหรับการปั่นจักรยานในช่วงของวันพ่อเราปั่นกี่กิโลคะท่านนายก
ครับ ในช่วงของวันพ่อเราปั่นที่59กิโลครับ
59กิโลแล้วมาวันแม่นี่ล่ะคะเราจะปั่นกันกี่กิโลคะ
ครับ วันแม่ก็60กิโลครับ
60กิโลก็คือมีการพัฒนา
ครับ
<laughs> เกี่ยวกับในเรื่องของระยะทางเพิ่มขึ้น
ครับเพิ่มขึ้นฮะ
60กิโลนี้เราจะผ่านเส้นทางไหนกันบ้างคะ
คือจริงๆแล้วจะมี2ระยะทางนะครับก็คือมีระยะทาง20กิโล
ค่ะ อันนี้สำหรับคนที่
นะครับ
<laughs> เริ่ม
มือใหม่นะครับมือใหม่ครับ นะครับแล้วก็ระยะทาง60กิโล
ค่ะ20กิโลนี่ปั่นจากที่ไหนไปที่ไหนคะ
ระยะทาง 20กิโลนะครับก็จะเริ่มจากสนามกีฬาที่หน้าเทศบาลตำบลทะเลนะครับ
ค่ะ
ออกมาทางบริเวณถนน224นะครับใต้สะพานข้ามทางรถไฟ
ค่ะ อืม
ผ่านโรงแรมเฮอร์มิเทจผ่านแยกหัวทะเลนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมานะครับจุด20กิโลก็คือจะมายูเทิร์นกลับที่บริเวณหน้าเขตอุตสาหกรรมสุรนารีครับ
อ๋อค่ะ
ครับแล้วก็จะกลับมาที่จุดนะครับ
ที่จุดเริ่มต้น
เริ่มต้นครับ
ค่ะอันนี้คือ20 กิโล
20 กิโลเมตรครับ
นะคะแล้วในส่วนของ60กิโลล่ะคะ
60กิโลก็เช่นกันครับก็จะออกสตาร์ทที่หน้าสำนักงานนะครับเทศบาลตำบลทะเลครับแล้วก็จะผ่านแยกหัวทะเลนะครับไปผ่านหน้าเขตอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็ไปถึงแยกท่าอ่างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เลี้ยวมาทางสวนสัตว์นะครับแล้วก็จะไปจุดพักครึ่งระยะทางก็คือที่ประมาณ30กิโลที่โรงแรมโกลเด้นแลนด์รีสอร์ทนะครับ
สวนสัตว์ อ๋อค่ะก็คือพักมีจุดพักรถให้จุดพักร่างกายนะคะ1จุดตรงโรงแรม
ครับ
Golden Land Resort แล้วก็จะ
ใช่ครับ
มาสิ้นสุดที่เดิม
ครับแต่ตรงจุดที่จุดพักเนี่ยนะครับเราก็จะมีกิจกรรมกันต่อครับ
มีกิจกรรมด้วย
ครับก็จะมีการนะครับนำจักรยานทั้งหมดของผู้เข้าร่วมเนี่ยนะครับกิจกรรมเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ระยะทางของ 1,600 กิโล60 กิโลเมตรนะครับมีประมาณ
ค่ะ
1,600 กว่าคันนะครับ
ค่ะ
จากทั้งหมด 2,200 กว่าคันณปัจจุบันนี้นะครับ
อันนี้คือที่ลงชื่อสมัครไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ที่ลงทะเบียนไว้ตอนนี้ประมาณ 2,200 คันแล้วครับ
ก็เกินแล้วสิคะท่านนายก <laughs> ก็เกินแล้วนั่นก็หมายความว่าจริงๆแล้วก็คือตั้งแต่ที่เราเริ่มดำเนินการมาจากตัวเลขที่เราบอกไว้ก็คือ
เกินแล้วครับ <laughs> ครับ
1984
ครับ
ตอนนี้เกินแล้ว
เกินแล้วครับ
เราก็เลยมีการจัดกิจกรรมเข้ามาในส่วนของการตอนที่เราหยุดพักตรงนั้นด้วยเป็นกิจกรรมอะไรคะท่านนายกคะ
ใช่ครับ ครับ เป็นการกิจกรรมแปลอักษรครับนะครับโดยใช้จักรยานแปลเป็นตัวเลข
อ๋อ
1984 ครับทำดีเพื่อแม่ครับ
อุ๊ยพูดไปดิฉันก็จะขนลุกไป
ครับ
ก็คือจะเป็นอีกหนึ่งภาพประวัติศาสตร์ที่เราชาวจังหวัดนครราชสีมาพูดแค่นี้ไม่ได้
ถูกต้องครับ
เพราะว่ามาจากภาคใต้
ภาคใต้ด้วยฮะหลายๆภาคครับ
มาจากหลายจังหวัดก็คือคนไทยทั้งประเทศละกันที่รู้ว่าเราจะมีกิจกรรมตรงนี้
ใช่ครับ
จะมีการแปลอักษร
ใช่ครับ
บอกได้ไหมคะว่าเป็นตัวอักษรแบบไหน คำว่าอะไร
เป็น ครับ ก็จะเป็นโลโก้นี่เลยครับ
เป็นโลโก
สัญ้ลักษณ์ของชื่อโครงการนี้ครับ
มิน่าล่ะเขาถึงมีธงออกมา
ครับ
<laughs> อันนี้ก็คือจะเป็นโลโก้ตัวนี้เลยถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
1,000 กว่าคัน
ครับ
ที่เข้าร่วมกิจกรรมก็คือจะแปลอักษรมาเป็นแบบนี้
ใช่ครับ
อ้าวในวันงานก็คงจะได้มีการแชร์กันทั่วโลกของโซเชียลเลยทีเดียวสำหรับกิจกรรมนี้นะคะ
ครับ
ต้องบอกว่าอันนี้เป็นกิจกรรมที่เราเพิ่มเติมเข้ามาหรือว่าเป็นสิ่งที่เราตั้งใจเอาไว้ตั้งแต่แรก
เราก็ตั้งใจไว้แต่แรกครับเพราะคิดว่าจะเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์นะครับในชีวิตของเราที่เราจะได้
ค่ะ อืม
บันทึกนะครับภาพประวัติศาสตร์นี้ไว้ครับ
ค่ะ
ครับ
ทีนี้พอเราแปลอักษรเสร็จเป็นที่เรียบร้อย
ครับ
เราก็จะมีการปั่นกลับ
ใช่ครับ
แล้วแต่บางคนนะคะ <laughs> ว่าจะปั่นกลับหรือว่าจะกลับกันแบบไหนก็คือจะใช้เส้นทางเดิมเข้าสู่ตัวจังหวัดนครราชสีมาไหมคะหรือว่ายังไง
<laughs> ครับ ครับ ก็เราก็จะใช้เส้นทางเดิมนะครับในการที่จะปั่นกลับเข้ามาครับ
ค่ะ ก็คือเป็น
ยัง
60 กิโล
60 กิโลครับ
ก็คือขาไป 30 ขากลับ 30 ใช้เส้นทางเดิมก็คือนี่คือเป็น 60 กิโลนะคะเพื่อเป็นการปั่น
ครับครับ
ให้ชาวโลกได้รู้นะคะว่าการปั่นจักรยานในกิจกรรมนี้เราแสดงออกถึงความจงรักภักดีนะคะทั้งสองพระองค์ไม่ว่าจะเป็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะหรือว่าจะเป็นสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะคะซึ่งทั้งสองระยะทางค่ะก็ถือว่ามีความสำคัญเช่นเดียวกันบางคนไม่ต้องนึกน้อยใจว่าเอ๊ะเราไม่ได้เป็น
ครับ ครับ ใช่ครับ
1,000 คนที่จะต้องไปปั่นจักรยานไป 60 กิโล คุณตั้งใจ 20 กิโลนี่ถือว่าเก่งแล้วนะคะก็ถือว่าเราได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีแล้วนะคะก็ถือว่าทั้งสองระยะทางก็เป็นกิจกรรมที่เราจะได้ร่วมกันทำนะคะทีนี้ในส่วนของการที่เราจะ
ครับถูกต้องครับ ครับ
ไป ในวันงานเราจะต้องมีการเตรียมความพร้อมหรือว่าทางเทศบาลเองน่ะได้มีการเขาเรียกว่าดูแลเกี่ยวกับในเรื่องของทั้งความปลอดภัยเกี่ยวกับในเรื่องของการดูแลสุขภาพของนักปั่นยังไงบ้างคะการเตรียมงานตรงนี้ท่านนายกได้เตรียมไปถึงขั้นไหนยังไงบ้างแล้ว
ครับก็ตอนนี้เราได้มีการประชุมคณะทำงานในแต่ละฝ่ายนะครับโดยเฉพาะยิ่งในกิจกรรมนะครับเรื่องการปั่นจักรยานเนี่ยสิ่งที่เราเป็นห่วงที่สุดก็คือในเรื่องของความปลอดภัยนะครับของผู้ที่เข้าร่วมปั่นทั้งหมดนะครับเพราะถือว่า
ค่ะ ค่ะ
เป็นส่วนหนึ่งที่ประชาชนที่มาเนี่ยนะครับมีความตั้งใจที่จะเข้าร่วมกิจกรรมเพราะฉะนั้นในเรื่องการดูแลความปลอดภัยจึงเป็นหัวใจหลักนะครับของกิจกรรมนี้นะครับซึ่งเราก็ได้มีการประชุมนะครับกับทางเจ้าที่ตำรวจนะครับทางสภ.เมืองนครราชสีมา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สภ.โชคชัยนะครับแล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของทีมจักรยานนะครับสมาคมจักรยานของจังหวัด
ค่ะ
ในส่วนของผู้ที่จะเข้ามาเป็นมาเชลและก็ผู้ที่จะคอย ควบคุมเส้นทางต่างๆตรงนี้นะครับรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ตามจุดแยกต่างๆนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่ทั้งเจ้าที่ตำรวจนะครับแล้วก็หน่วยงานต่างๆที่จะเข้าไปร่วมกันในการดูแลความปลอดภัย
อืม ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นทางหลวงเองก็จะมีการวางกรวยนะครับเป็นระยะระยะให้กับนักปั่นเพื่อให้นะครับผู้ที่สัญจรไปมาได้ทราบว่านี่คือในส่วนของเลนที่ได้กันเอาไว้สำหรับการปั่นจักรยานตรงนี้ครับ
ค่ะ ค่ะทีนี้พูดถึงในเรื่องของกิจกรรมเรามองเห็นภาพรวมแล้วนะคะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะที่อยากจะเข้าร่วมกิจกรรมณวันนี้
ครับ
ต้องบอกว่ายังไม่ เรายังไม่ปิดในเรื่องของการรับสมัครถูกต้องไหมคะหรือว่าปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
คือจริงๆในความตั้งใจเราคิดว่าที่1984แต่ว่าประชาชนหลายท่านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ อดสงสารท่านไม่ได้ท่านบอกว่าอยากจะเข้าร่วมจังเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยตอนนี้เราก็เลยต้องเปิดรับนะครับเลยเปิดรับเรื่อยๆครับ
อืม เปิดรับเรื่อยๆ ไปจนถึงวันงานคือตอนนี้จริงๆแล้วเราตั้งใจเป็น
นะครับ ใช่ครับจนถึงวันงาน
1984 แต่ว่าตอนนี้เกินมาแล้วแต่ว่าเราก็ยังไม่ทำร้ายน้ำใจของพี่น้องประชาชนก็คือตอนนี้เรายังรับอยู่เรื่อยๆ
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับถูกต้องครับ
ก็คือใครที่อยากจะปั่นก็สามารถมาปั่นได้แล้วหลายคนถามว่าถ้าหากว่าไม่ได้ลงทะเบียนอยากจะไปร่วมในขบวนแบบนี้จะได้ไหมคะ
ครับ ได้ครับก็นะครับขอให้ท่านได้ใส่เสื้อ
ค่ะ
สัญลักษณ์สีฟ้ามานะครับเพื่อเราจะได้ร่วมกันนะครับเป็นหนึ่งเดียวกันตรงนี้ครับ
อื ม ค่ะกติ
ครับไม่จำเป็นต้องเสียเงินสมัครก็ได้ครับถ้าท่านอยากไปร่วมปั่นก็ยินดีเลยครับ
ค่ะ ก็คือไปสร้างประวัติศาสตร์ร่วมกันนะคะแต่ว่านักปั่นขออนุญาตก็แล้วกันสำหรับธรรมเนียมของการปั่นจักรยานทุกๆที่ที่เราปั่นร่วมกันไม่ว่าจะเป็นที่ไหนจัดก็ตามแต่ในเรื่องของความปลอดภัย
ใช่ครับครับ ครับ ครับ ใช่ครับ
การแต่งกายให้รัดกุมหรือว่าการใช้อุปกรณ์ safety ต่างๆในการปั่นจักรยานอันนี้สำคัญเพราะว่าทางด้านท่านนายกเองก็จัดมาหลายงานเหมือนกันทางเราก็จัดมาหลายงานมันช่วยได้จริงๆนะคะเพราะฉะนั้นก็ใส่อุปกรณ์
สำคัญครับ ครับ ครับ
safety มาให้เรียบร้อยด้วยกันแล้วกันนะคะเราจะเริ่มลงทะเบียนกันในวันอาทิตย์ที่ 28 สิงหาคม 2559 จุดไหนอย่างไรตั้งแต่เวลาเท่าไหร่คะท่านนายกคะ
ครับก็จุดลงทะเบียนนะครับจะเริ่มลงทะเบียนตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกา
ค่ะ
สำหรับการลงทะเบียนนะครับหมายความว่าก็จะเป็นคนที่ยังไม่ได้มีการสมัครนะครับส่วนผู้ที่สมัครแล้วเนี่ยเราได้มีการมอบเสื้อนะครับแล้วก็มอบบัตรคูปอง
ค่ะ อืม ค่ะ
คนละ2ใบนะครับ
ค่ะ
คูปองแรกก็คือในเรื่องของการที่จะ รับ เหรียญนะครับหลวงพ่อรอดจากท่านเจ้าวาดวัดดอนขวางนะครับท่านพระครูปริยัติธรรมพานีเพราะเนื่องจากว่ากิจกรรมนี้นะครับมีอีกวัตถุประสงค์หนึ่งก็คือว่าเงินรายได้นะครับหลังจากหักค่าใช้จ่ายเนี่ยนะครับเราจะได้นำไปถวายกับหลวงพ่อเพื่อสร้างโรงเรียนการกุศลขึ้นนะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ อืม
ซึ่งทางท่านเจ้าวาดวัดดอนขวางเองเนี่ยท่านก็มีความตั้งใจที่อยากจะเห็นเด็กนะครับที่ครอบครัวมีความแตกแยกกันแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เด็กเหล่านี้บางทีพลาดโอกาสในเรื่องของการศึกษาเพราะฉะนั้นท่านเองก็เลยทำโรงเรียนการกุศลขึ้นมา
ค่ะ
นะครับทางเทศบาลเองก็คิดว่ากิจกรรมดีๆตรงนี้เนี่ยน่าจะมีนะครับเอาโครงการดีๆเนี่ยนำเงินรายได้เนี่ยไปมอบให้กับทางวัดนะครับเพื่อทางวัดจะได้ไปดำเนินการในการก่อสร้างโรงเรียนให้เด็กหลายๆคนนะครับที่พลาดโอกาสตรงนี้ได้มีโอกาสในเรื่องการศึกษาครับ
ค่ะ อืม ค่ะก็คือคูปองใบแรกก็คือนำไปแลกเหรียญนะคะหลวงพ่อรอดนะคะส่วนคูปองใบที่2
เรียนใช่ครับ ครับ ใบที่2นั้นสำหรับในเรื่องการจับรางวัลครับ
ค่ะ
นะครับนำเรียนว่าในช่วงของการนะครับ ระยะทาง 60 กิโลเนี่ยตรงจุดที่โรงแรมโกลเด้นแลนด์รีสอร์ทนะครับ
ค่ะ
ที่เรามีการแปลอักษรเนี่ยเราก็จะมีการจับรางวัลนะครับโดยทางนี้ก็จะมีหลายๆภาคส่วนนะครับโดยเฉพาะยิ่งพี่น้องภาค
อืม ค่ะ
เอกชนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ได้นำจักรยานก็ดีนะครับแล้วก็บริษัท ITC หรือของวาโก้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็น main sponsor ในการสนับสนุนกิจกรรมตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ได้นำ ของที่ระลึกมากมายครับไม่ว่าจะเป็นหมวกไม่ว่าจะเป็นจักรยานนะครับอุปกรณ์ของนักปั่นเนี่ยนะครับเพื่อที่จะไปจับรางวัลให้พี่น้องนะครับที่เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยได้มีโอกาสนะครับได้รับโชคในงานนี้ด้วยครับ
อืม ค่ะ อ๋อก็นอกเหนือจากการไปร่วมการถวายความจงรักภักดีแล้วได้ออกกำลังกายแล้วคุณยังจะได้รับโชคหลายชั้นในงานนี้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่ามีผู้สนับสนุนทั้งภาครัฐและเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมนะคะทำให้กิจกรรม
ครับ ถูกต้องครับครับ ใช่ครับ ครับ
มีความสนุกสนานมากยิ่งขึ้นก็เหมือนกับว่าคุณได้นั่งพักผ่อนหย่อนใจในจุดนั้นแล้วก็ลุ้นรับของรางวัลไปด้วยพร้อมๆกันนั่นเองนะคะนอกจากนี้ทางเทศบาลเองก็ได้มีการจัดเตรียมเกี่ยวกับในเรื่องของอาหารเครื่องดื่มเอาไว้ดูแลพี่น้องประชาชนด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ถูกต้องครับ ใช่ครับในภาคเช้าเราก็จะมีการจัดเตรียมข้าวต้มนะครับ
อื
น้ำเต้าหู้ปลาท่องโกนะครับผลไม้ต่างๆนะครับ
ม ค่ะ
ครับแล้วก็หลังจากกลับมา
ก็
60 กิโลนะครับ30 กิโลกลับมา 60
ค่ะ
ก็จะมีอาหารนะครับให้พวกเราได้ทานร่วมกันครับ
<laughs> ก็คือดูแลเป็นอย่างดีทั้งตอนก่อนออกไปแล้วก็กลับมาก็ดูแลเป็นอย่างดี
ครับ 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 ครับในระหว่างทางด้วยนะครับแล้วก็ตอนกลับมาด้วย
ในระหว่างทาง นะคะอย่างไรก็ตามแต่นะคะในส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ทุกภาคส่วนทำร่วมกันเพียงแต่ว่าในจุดนี้นะคะทางด้านของเทศบาลตำบลหัวทะเลเองก็ได้รับมอบหมายให้เป็นเจ้าภาพพูดแบบนี้ถูกต้องไหมคะ
ครับ
ก็ต้องให้เป็นเจ้าภาพนะคะในการจัดกิจกรรม
ครับเป็นผู้รับผิดชอบครับเป็นผู้รับผิดชอบในการจัดกิจกรรม
นะคะเป็นผู้รับผิดชอบสำหรับในกิจกรรมนี้นะคะในโครงการ
ครับ
ปั่นเพื่อแม่นะคะสำหรับ16 1
19
1984 ทำดีเพื่อแม่นะคะดิฉันอ่านโลโก้แล้วอาจจะดูสับสนนิดนึงแต่ว่าโลโก้นี้นะคะวันที่
ทำดีเพื่อแม่
28 สิงหาคมนี้ สงสัยจะได้ดังไปทั่วประเทศและทั่วโลกเพราะว่าเราจะมีกิจกรรมในส่วนของการแปลอักษรเป็นโลโก้นี้นะคะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมติดตามข่าวกันด้วยก็แล้วกันและที่สำคัญก็คือกิจกรรมนี้นะคะเป็นกิจกรรมที่เราทำร่วมกันในทุกๆภาคส่วนนะคะสุดท้ายนี้ค่ะท่านนายกค่ะอยากให้ท่านนายกช่วยประชาสัมพันธ์นะคะรวมถึงมีอะไรอยากจะบอก
ครับ
พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครราชสีมาเชิญค่ะ
ครับก็ก่อนอื่นนะครับสิ่งที่สำคัญที่ผมขาดไม่ได้เลยก็คือนะครับขอขอบพระคุณนะครับทางชมรมเพื่อนสุวัฒน์นะครับที่ได้สนับสนุนในการจัดกิจกรรมนี้นะครับแล้วก็ทางบริษัท ITC นะครับ International นะครับแล้วก็รวมไปถึงบริษัทห้างร้านอีกหลายๆบริษัทนะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับแล้วก็ในส่วนของภาครัฐนะครับก็คือโดยท่านพ่อเมืองของพวกเรานะครับท่านผู้ว่าวิเชียรจันทรโณทัยนะครับแล้วก็ทางไม่ว่าจะเป็นท้องถิ่นนะครับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดทางเทศบาลนครนะครับแล้วก็ชมรมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอำเภอเมืองนะครับแล้วก็รวมไปถึงส่วนราชการต่างๆนะครับที่จะได้ร่วมกันในการจัดกิจกรรมนี้นะครับแล้วก็ในวันอาทิตย์ที่
ค่ะ
28 สิงหาคมครับผมกราบเรียนประชาสัมพันธ์นะครับไปยังพี่น้องที่สนใจนะครับที่พวกเราจะได้มาร่วมเป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์นะครับในการแสดงออกถึงความจงรักภักดีได้มาร่วมกันนะครับเพื่อดำเนินรอยตามพระราชสวนีของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับมาร่วมกันในกิจกรรมดีๆที่จะได้ถวายเป็นพระราชกุศลตรงนี้นะครับกราบเรียนเชิญทุกท่านครับได้มาร่วมกิจกรรมตรงนี้ร่วมกันครับ
ค่ะ ค่ะก็ย้ำให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอีกสักครั้งนะคะสำหรับโครงการ 1984 ทำดีเพื่อแม่นะคะสำหรับการจัดกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษานะคะสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถแล้วก็ถือว่ากิจกรรมครั้งนี้นะคะเป็นหน้าเป็นตาของจังหวัดนครราชสีมาของเราเป็นอย่างยิ่งในวันที่ 28 สิงหาคมนี้ถ้าหากว่าขบวนของรถจักรยานนะคะผ่านหน้าบ้านใครก็ตามแต่คุณสามารถออกมาแสดงออกถึงความเป็นห่วงเป็นใยสำหรับพี่น้องประชาชน
ครับ ใช่ครับ
ออกมาอยู่หน้าบ้านออกมาให้กำลังใจ
ใช่ครับ มาร่วมให้กำลังใจ
ริมถนนก็ได้ถือว่าเป็นการให้กำลังใจนักปั่น
ใช่ครับ ครับ
ที่จะปั่นไปถึง 60 กิโลเพราะว่าถือว่าเป็นแรงใจจริงๆนะท่านนายกนะ
ครับ ก็ในงานนี้คาดว่าระยะทางของ60 กิโลเมตรนะฮะ
ค่ะ
ผมคาดว่า มีความยาวไม่น้อยกว่า4 กิโลนะฮะ
ก็คือพี่น้องประชาชนใช
ของทีมนักปั่นจะปั่นไปครับผ่มครับ
นะคะเพราะฉะนั้นก็ให้กำลังใจกันด้วยกันแล้วกันแล้วก็ในเรื่องของการจราจรถ้าหากว่าเราจะมีการปิดถนนด้วยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการจราจรอาจจะ
ครับ ถูกต้องครับครับ
มีความลำบากเล็กน้อยสำหรับคนที่ต้องใช้ถนนจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องขออภัยไว้ในโอกาสนี้ด้วยแต่อย่างไรก็ตามนี่ถือว่าเป็นกิจกรรมของจังหวัดของเราเพราะฉะนั้นนะคะก็ถือว่า
ครับ ครับ ครับ
เราไม่ได้จัดกันบ่อยๆนะคะก็ให้หลีกเลี่ยงการใช้เส้นทางที่อาจจะกระทบต่อการเดินทางของท่านด้วยก็แล้วกันนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณค่ะท่านเอกภพโตมรศักดิ์นะคะนายกเทศมนตรี
ใช่ครับ
เทศบาลตำบลหัวทะเลนะคะที่ได้มาร่วมพูดคุยและประชาสัมพันธ์ในกิจกรรมครั้งนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ
แล้วก็รายการของเราหมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้แล้วนะคะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณครับ